กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ชื่อว่าร่างกายแลนด์ เมืองนี้มีระบบจัดการที่สมบูรณ์แบบ โดยมีพระราชา ซึ่งก็คือคุณเป็นผู้สั่งการเพียงหนึ่งเดียว เมืองนี้มีกฎเหล็กที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษคือ ห้ามทิ้งเสบียงแม้แต่ชิ้นเดียว เมื่อชาวเมืองใช้ไม่หมด เสบียงที่เหลือจะถูกเสกให้เป็นก้อนไขมัน แล้วนำไปเก็บไว้ในโกดังรอบนอกเมือง นานวันเข้า พระราชาสั่งเสบียงเข้ามามากกว่าที่ชาวเมืองต้องใช้ทุกวัน จนโกดังไขมันพวกนี้ขยายตัวไปจนเกิดเป็นพุง ลามไปทับเส้นทางเดินรถ เบียดปอด เบียดหัวใจ เมืองที่เคยสดใส กลับกลายเป็นเมืองที่ขยับตัวลำบาก และเต็มไปด้วยขยะพลังงาน ด้วยความตกใจ ราชาสั่งหักดิบ หยุดส่งเสบียงทันที เพื่อจะได้เอาก้อนไขมันที่เก็บไว้มาใช้ช้าก่อนฝ่าบาท การสั่งหยุดเสบียงกระทันหันเช่นนี้ จะทำให้ชาวเมืองคิดว่าเรากำลังอยู่ในภาวะสงคราม พวกเขาจะเกิดความกลัว เมื่อชาวเมืองกลัวว่าจะไม่มีเสบียงอีกต่อไป พวกเขาจะยิ่งล็อกกุญแจโกดังไขมันไว้แน่นกว่าเดิม ไม่ยอมเผาไขมัน แล้วจะไปรื้อถอนโครงสร้างเมืองที่เป็นกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานแทน สุดท้าย แม้เสบียงจะหมดไป แต่เมืองกลับอ่อนแอลงเรื่อยๆ ระบบเผาผลาญพังทลายลง เพราะโครงสร้างสำคัญถูกทำลายไปหมดแล้ว เราต้องลดเสบียงแค่พอให้คนงานเริ่มไปเอาของเก่ามาใช้ โดยไม่ทำให้พวกเขาคิดว่ากำลังอดตาย เมืองจะยังแข็งแรง และโกดังจะค่อยๆ ยุบตัวลงอย่างยั่งยืนพะยะค่ะ หากเราอยากรื้อโกดังไขมันให้ไวขึ้น เราต้องสร้างโรงไฟฟ้ากล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่ ยิ่งมีเยอะ เมืองจะยิ่งเผาเสบียงเก่าจากโกดังไขมันทิ้งได้ไวขึ้น แม้ในยามที่ฝ่าบาทบรรทมอยู่ก็ตาม ยิ่งพระราชาสั่งให้ชาวเมืองขยับตัวและยกของหนักมากเท่าไหร่ โรงไฟฟ้าพวกนี้จะยิ่งทำงานหนัก และดึงเสบียงจากโกดังไขมันมาเผาผลาญทิ้งไปอย่างรวดเร็วพะยะค่ะ เมืองที่มีโรงไฟฟ้ากล้ามเนื้อเยอะ จะเป็นเมืองที่ไม่มีวันกลับมาอ้วนง่าย ๆ เพราะต่อให้พระราชาเผลอสั่งเสบียงมาเกินบ้าง โรงไฟฟ้าพวกนี้ก็พร้อมจะจัดการเผาทิ้งให้ทันที ราชาเริ่มเปลี่ยนมาสั่งเสบียงคุณภาพ ลดส่วนเกิน และเน้นสร้างโรงไฟฟ้ากล้ามเนื้อ ในที่สุด โกดังไขมันที่เคยล้นเมือง ก็ค่อยๆหายไปอย่างยั่งยืน สุขภาพดีไม่ได้มาจากสิ่งที่ท่านตัดออกอย่างรุนแรง แต่มาจากสิ่งที่ท่านสร้างขึ้น และการบริหารเสบียงที่สมดุล เริ่มต้นวันนี้เพื่อวันที่คุณจะลืมป่วย